อร่อย เอ้ย สนุกจริงๆเลยเอาจริง เอ้ย ภารกิจนี้นี่ ว่าจะสำเร็จได้นี่มันเหนื่อยจริงๆเลย เอ้ย แต่ก็สนุกดีว่ะ ว้า เอาเฮ้ย แล้วพวกที่เหลือมันหายไปไหนกันหมดเลยเนี่ย ไอ้เยินไอ้เล่ไอ้เปเตอร์ อยู่ไหนวะ เฮ้ย เอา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 แล้ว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  เอา โถ่เฮ้ย ทำไมช้าจังเลยวะ มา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  มาเลยมามา
เอาบ้างหน่อย
ไอ้ยะ เอ้ย เฮ้ยเหนื่อยกับมันจริงๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้นะเว้ย พวกเราเดี๋ยวไปก่อกวนตลาดบ้านนู้นมานะ มันชิบหาย สนุกชิบหายเลยเว้ยคราวหน้าคราวหลัง จะได้ไม่มีใครมาแย่งลูกค้าเราอีก
ถูก
มันแล้ว
เอา แล้วไอ้พวกที่เหลือมันไม่ได้มากับแกด้วยเหรอเนี่ยฮะ
กูนั่งอยู่จะไปเห็นเหรอ
โอ้ย
อุ้ ย
เดี๋ยวข้าจะเสียชีวิตหรอก
โอเคเรียกเลยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดวะ
ไอ้ยัน
อร่อย
ได้อยู่นี่
เร็ว
อุ้ยจ้าประจำ
โอ้ยวนวนวน
โอ้ย
เร็ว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 มา
ว่าจะมากันได้แต่ละคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องมาอะไรมาเนี่ยฮะทำไมถึงเหนื่อยขนาดนี้
โอ้ยเหนื่อยวะต้องวิ่งกลับมา
มาก็ช้า
ไม่วะ มึงหาจาก
พอดีเครื่องบินที่ข้าบินไปอ่ะ โซ่มันดันขาดอะเมื่อกี้อ่ะ
เครื่องบินโซ่ขาด
โซ่ขาด
และที่สำคัญอ่ะยางมันก็รั่วอีกด้วยโอ้โห
โอ้ ย
เหนื่อยจริงๆ
น่าสงสารมึงจริงๆ
จะขึ้นรถสองแถว ก็ไม่ให้ขึ้น
ทำไมวะ
ก็ดูหน้าข้าดิ
โอ
เออเห็นด้วยก็เห็นด้วย
้ย
โอ้โห
เห็นด้วย
เร็วมึงอ่ะ
นี่กำลังคุยเรื่องวันนี้อยู่ใช่ไหม
เออถูก
มัน
วันนี้อ่ะดีนะที่ไม่มีใครรู้จักพวกเราอ่ะที่ไปก่อกวนเขามา
ใช่ใช่
ความผิดครั้งนี้จับมือใครดมก็ไม่ได้ว่ะ
มันแน่นอนอยู่
ถูกต้อง
สะดวกจริงๆว่ะ
แล้ว ใช่เพื่อนเอ๋ย
เฮ้ยแล้วในอีกคนเนี่ย
เฮ้ย แล้วไม่ได้มากับเองเหรอวะ
เอายังมากันไม่ครบอีกเหรอเนี่ย
เอ้าไอ้เยินเร็ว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 
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
หมดกันหมดหมดปราบโจร โอ้ย
บอกแล้วเป็นโจรห้าโซ มันดีแบบนี้แหละ
เฮ้ยพวกเรา ลองบอกพวกเขาไปสิว่าโจรห้าสอมันคืออะไร
สอที่หนึ่ง สอสะสองจัดการได้ทุกเรื่องไม่เดินจับ และก็ต่อที่สองสอสะอาด
โอ้ย โอ้ย
ปีเตอร์ปีเตอร์ระวังหน่อย
นี่แค่เป๋ตกลงไปพิการนะมึง
สอสะอาดปราศจากมูลความผิด
ส่วนสอที่สามนะครับพี่น้องครับสอที่สามคือสอสะดวกก่อการได้ทุกที่แล้วแต่จะทำครับพี่น้องครับ
แล้วก็สอที่สี่ สอสบาย อยู่เฉยๆก็มีตังค์ใช้ รวยเห็นเห็นใช่ไหมว่าพวกเรา
ใช่
แล้วก็สอสุดท้าย ก็คือสอ
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าพวกมันจริงๆ
ใช่ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
Yes.
แม่นบอก
แม่น
ไม่เร็ว
เยี่ยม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 
เฮ้ยเอาเฮ้ยขึ้นมาดิเฮ้ยขึ้นมาสิเร็ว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  เฮ้ยเอาเร็วขึ้นมา เอาแน่ๆเตะเตะเอาเตะเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาเร็ว เอามาจัดแถว
เอาวัดจัดเขา
เฮ้ย
จัดเขา
เฮ้ย
จัดเขา
เฮ้ย
จัด
เฮ้ยพอ สิ เอานิ่งๆไอ้เป๊ะ เออดีมาก เอาไหนเอามาเช็คยอดหน่อยสิ
นับตลอดนับหนึ่ง
สาม
สี่
นับหนึ่งนับหนึ่ง
นับตลอดนับหนึ่ง
สาม
ห้า
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย หัวหน้าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว นับไม่ได้ไม่ต้องนับแล้ว ไหนรายงานซ่อนยอดที่มีกี่คน
ในการประชุมลับขั้นสู ดยอด ไงของกลุ่มโจรในนินจาวันนี้ มียอดทั้งสิ้น สิบห้าคนครับ
เฮ้ย สิบห้าคนได้ยังไงแล้วมันมีกันอยู่แค่สี่คนเนี่ย
เอ้า
ไอ้พวกที่เหลือไปไหนหมด
แล้วทำไมพวกแกไม่บอกเรา
โอ้ย
เย็นเย็นปีเตอร์เย็น
อะไรยังไง
หัวหน้าครับ อ่าพอดีว่า ไอ้พวกที่เหลือ เออเออ ไอ้พวกที่เหลือมันตายในหน้าที่มันแล้วครับหัวหน้า
ว้า ตายในหน้าที่เนี่ยนะ เฮ้ยมันทำงานกันยังไงเนี่ย อืม ไม่เป็นไร เอาไหน เฮลันยิกออกมารายงานงบประมาณหน่อยสิ
งบประมาณปีนี้นะครับท่านประธาน จ่ายไป หนึ่งแสนห้าหมื่นลูกเรียนครับ แล้วเราก็มีรายรับเหมือนกันนะครับ ตั้งเยอะแยะ ห้าหมื่นลูกเรียนครับท่านประธาน
ห้าหมื่นลูกเรียนเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ยมันทำงานกันยังไงเนี่ย
เยอะครับ
ถึงขาดทุนเยอะยักขนาดนี้อ๋อหมดเขาแถว
หัวหน้าครับเดี๋ยวเผื่อหัวหน้าจะสบายใจขึ้นผมมีแผนการมารายงานกับหัวหน้า
ว่าไง
เมื่อตะกี้สายของเราได้รายงานมาว่า พวกเราได้ไปก่อกวนไอ้พวกตลาดฝั่งนู้น เพื่อไปสร้างความปั่นป่วนที่จะดึงดูดลูกค้ามาที่ตลาดของเรา สายรายงานว่าประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งครับหัวหน้า
ดีมาก
เป็นการลอบวางระเบิดเพื่อหวังผล โดยมีหมูตายสาม หมาตายสี่ หมีตายหก หนุ่มครบกระจัดกระจายเลยครับหัวหน้า
แล้วคนล่ะมีผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
เสือสิงห์ทิ้งและตายอย่างนี้เรื่องคนไม่ต้องห่วงว่าพวกมันจะมี ผู้เสียชีวิตครับหัวหน้า
ไม่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
ไม่มี ครับไม่มีใครตายเลย
โอ้ยทำงานยังไงเนี่ย
แต่หัวหน้าอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ สายของเรายังรายงานมาอีกว่าพวกมัน มีผู้บาดเจ็บรวมตั้งสามสิบคน
สามสิบคน
ใช่ครับหัวหน้า และสองรายที่สาหัส รายแรก มันโดนสะเก็ดระเบิดกระเบื้องปักต้องหัวไม่ป้องเลือดไหลไม่ยอมหยุดเลยครับหัวหน้า
หัวแม่โป้งเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ยแล้วอีกคนล่ะ
อีกคนหนึ่งหนักกว่าครับหัวหน้า
โอ้ยว่าไปว่าไปว่าไป
มันโดนสะเก็ดระเบิดกระเบื้องบูดปาด
ปาตูด
กระเบื้องตูดปาด
ปาตูด
กระเบื้องปาดตอน
ปาตูด
มันโดนสะเก็ดระเบิดกระเบื้องบาดตูดเลือดไหลไม่ยอมหยุดเลยครับหัวหน้า
เออดีมาก เอาไหนมีแผนการอะไรดีๆหรือเปล่า ทำให้พวกมันเกิดความแตกแยกกันนะ
ยังตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยครับหัวหน้า พวกเราอ่ะอาจจะทำให้หัวหน้าต้องโกรธต้องขอโทษด้วยนะครับหัวหน้า
เฮ้ยยังไม่มีแผนอีกเหรอ
ครับ
เดี๋ยวนะกลับไปวางแผนให้เรียบร้อย
ครับ
ก่อนที่ข้าจะลงมือเองรับทราบ
ครับหัวหน้า หัวหน้าโกรธแล้วหัวหน้าโกรธแล้ว
นี่ เรื่องพวกแกนี่เสียงเขาสูงจริง
หัวหน้าโกรธทำไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลี้ยงเสียงเขาสูงจริงเลยพวกนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
หัวหน้าหัวหน้าใจเย็นนะครับหัวหน้า
โอ้พ่อ ไหนวางแผนเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เฮ้ยหัวหน้าไม่ทำโทษเราแล้วอ่ะหัวหน้าไม่ทำโทษ
เอาเร็วไหนวางแผนเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับหัวหน้า ตอนนี้พวกเราวางแผนกันเรียบร้อยแล้วครับหัวหน้าใช่ไหม
Yeah.
แล้วเรา ตั้งชื่อแผนการนี้ว่า แผนการบันไดเจ็ดขั้น
บันไดเจ็ดขั้น
ใช่ครับหัวหน้า เป็นการวางแผนเจ็ดขั้นตอน ที่จะสร้างความแตกแยกให้กับไอ้พวกตลาดสันติ เพื่อดึงดูดพวกพ่อค้าแม่ค้าให้มาขายที่ตลาดมืดของเรา โดยแผนการแรก เรา จะส่งลูกน้อง ไปติดป้ายประกาศ ติดให้ทั่วตลาด ติดให้เกลื่อนกลาด ติดให้สกปรกไปทั้งตลาดเลยครับหัวหน้า
อืม
และแผนการขั้นที่สอง เรา จะจับพ่อค้าแม่ค้าเป็นตัวประกัน และหลังจากนั้น เราก็จะเรียกค่าคุ้มครูมาเลยครับหัวหน้า
เฮ้ยคู่อะไรของเองวะข้าไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ก็ครูระบายน้ำธรรมดาเนี่ยครับหัวหน้า
คู่ระบายน้ำเนี่ย
ถ้าเกิดว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าหน้าไหน มันไม่ยอมจ่ายค่าคุ้มครูให้กับเรา เราก็จะอุดรูครูมันซะ และแผนการข้อที่สาม เปเตอร์นำเสนอ
อ่าปีเตอร์จัดการปีเตอร์จัดการ วิธีการที่สามครับ เราจะเผาเงาะโรงเรียนมันให้ดำขนร่วงกันไปเลย แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ครับ อันนี้อลังการจะมีการวางระเบิดตามโลก ต่อไป ไปเลยไปไป สี่
ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับหัวหน้าครับ เราจะยิงยิงยิงตั้งยิงแล้วก็นอนยิงครับหัวหน้าครับ
ว่าแต่ เฮ้ย ว่าแต่ แล้วเราจะยิงอะไรอ่ะ
เราจะยิงปูของพวกมันครับหัวหน้าครับ
โอ้ยยิงปู
ยิงกูนึกว่ามันจะไปยิงคน
เราจะยิงปูของมันให้เป็นรูให้หมดครับหัวหน้ามันจะได้ไม่มีปูมาขาย และหลังจากนั้นนะครับหัวหน้าครับเราจะวางระเบิดเราจะวางขออภัยกับหัวหน้าผมพูดผิดไปหน่อย ผมจะโบยตะปูเรือกอแรกครับหัวหน้าครับ เพราะว่าแถวนี้นะครับหัวหน้า เรือใบมันหายากครับหัวหน้าเรือกอแรกหาได้ครับหัวหน้าครับ เฮ้ยแผนต่อไปแก
แผนการขั้นต่อไปนะคะหัวหน้า เรื่องมันมีอยู่ว่า
เฮ้ยหยุด หยุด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  เฮ้ย กว่าจะถึงเจ็ดขั้นเหลืออีกสองขั้นข้าขอว่ะเพื่อน
แล้วกูได้พูดบ้างไหม
ก็ข้าวางแผนมาตั้งแรมห้าสิบปีเนี่ย
เออกูบอกแม่
เฮ้ย ไหนว่าไปสิ
แผนการข้อที่หก เรา จะส่งลูกน้อง ไประเบิดแผงหมูมันซะ ระเบิดให้กระจุยกระจาย ระเบิดให้เกลื่อนกลาด ให้พวกมันอยู่กันไม่ได้ทั้งตลาด
อืม
ระเบิดให้เรียบไปเลยครับหัวหน้า
อืม
ตัวทีครับ และแผนการขั้นสุดท้ายแผนการขั้นที่เจ็ด เรา จะจับสินค้ามันเป็นตัวประกัน ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหมูหมากาไก่ลิงจักจักรักจริงๆเสือสิงกระทิงแรดจับไปหมด หลังจากนั้น จะเอามันมาตัดคอ เอาหัวเสียบประจานหน้าตลาด ลูกค้าเห็น จะได้สยองขวัญ จะได้หวาดผวา จะได้กลัว แล้วลูกค้าจะได้แห่มีตลาดของพวกเราสักทีครับหัวหน้า
อืม ดีมาก มันเป็นแผนการที่ดีมากมันเป็นแผนการที่โหด โหดมากๆโหดโคตรๆถ้าอย่างนั้นนะโจรทั้งหมดเร่งมือและปฏิบัติการได้โจรทั้งหมดสลายตัว